นี่ออมเคยดูเรื่องนี้เป็นโปสเตอร์จริงเลยใช่ไหมคะโอ้โหคอหนังคอภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยต้องชอบมากแน่ๆค่ะ นี่เพลงต้องขึ้นแล้วนะฮ่าซิเพนยา ถ่ายเครื่องดื่มยังไงให้แบบภาพสวยสดใสอะไรอย่างงี้เนาะ สวัสดีค่ะ ออมนะคะ หลังจากที่เราผ่านการประกวด Glam Girl กันมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะออมจะพามาเจอกับ Special อี พี นะคะ เป็น One Day with Aom เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Fix สุขุมวิท สามสิบเอ็ด ค่ะ รู้ไหมว่า Fix ย่อมาจากอะไร Fix เนี่ยนะคะ ย่อมาจาก Film Inspire Community Space ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ เดินเข้ามาเนี่ย ตรงนี้เป็นชั้นสามนะ กำแพงเขาอะค่ะ จะมีประดับไปด้วยโปสเตอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ คอหนัง คอภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยต้องชอบมากแน่ๆค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นของพี่บาสนะคะ ผู้กำกับหนังชื่อดังเลยก็คือฉลาดเกมโกงนั่นเองนะคะ พี่บาสเนี่ยเขาได้ทำที่นี่ขึ้นมาร่วมกับเพื่อนๆนะคะ มีแบบสามชั้น เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เขาแบ่งเป็น space space เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ มุมนี้เลยก็จะเป็นโปสเตอร์หนังชื่อดังนะคะ Pulp Fiction หลายๆคนต้องรู้จักแน่ๆนะคะ เขามีเก้าอี้ให้นั่งตรงนี้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะอยากร่วมเฟรมกับโปสเตอร์หนังอันนี้เนาะ นอกจากที่เขาจะมีโปสเตอร์หนังแบบหนังเก่าหนังชื่อดังแบบหลายๆประเทศแล้วนะคะ เขายังมีมุมตรงนี้นะคะเป็นส่วนของโปสเตอร์ที่เอาไว้ขายด้วย ใครสนใจเนี่ยสามารถเลือกดูเลือกซื้อกันได้นะคะ เราชอบเรื่องอะไรเนี่ยก็มาหาดูได้ตรงนี้เลยค่ะ มีหลายชั้นมากๆเลยตามมาดูเลย นี่นะคะ เป็นโปสเตอร์จริงเลยใช่ไหมคะ โอ้โห นี่ โอ้ยนี่แฟนฉันน่ารักมาก เจี๊ยบ มีหลายชั้นมากเลยนะคะ นี่ นี่ Lion King เพลงต้องขึ้นแล้วนะฮ่าซิเพนยา สวยมาก อุ้ยมีมีสองด้านด้วยนะคะ ไม่ใช่อีกด้านนึงเป็นด้านขาวนะ น่ารัก ซิมบ้าก็มา อุ้ยเพิ่งเห็นข้างบนนี่นะคะ เป็น Toy Story น่ารักมากดูตั้งแต่เด็กเลย อุ้ยรู้อายุเลยเนาะ <laughs> โปสเตอร์ที่อยู่ที่เนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ควรค่าแก่การมีไว้ครอบครองมากเลยค่ะ นี่แล้วก็มุมตรงนี้ค่ะจะเป็นพวก rare item ต่างๆนะคะ โปสเตอร์หนังที่แบบหายากน่าสะสมนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีป้ายราคาติดไว้ด้วย หลักพันเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนไม่แพงนะ ของแบบนี้คือแบบงานศิลปะมีคุณค่าทางจิตใจเด้อ ลงมาถึงชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นสองนี่จะเป็นคาเฟ่ เข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนขายเครื่องดื่มนะคะ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่เลือกเป็นเมนูอันนี้นะคะ Call Me by Your Name นะคะ ชื่อเมนูเป็นชื่อหนังด้วย น่ารักมาก กิมมิคชัดเจน ที่ออมสั่งไปก็จะเป็นเมนูที่แบบไม่ใช่กาแฟนะคะ เพราะว่าปกติออมไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่ แล้วก็เมนูเนี้ยเป็นเมนูแบบ signature ของทางร้านเขาพอดีเลย ระหว่างที่รอเครื่องดื่มเราไปหามุมถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าค่ะ นี่ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ มีเก้าอี้ตรงนี้นั่งดื่มเครื่องดื่มได้ แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยก็ได้ นี่ออมเคยดูเรื่องนี้ลาลาแลนด์เฮ้ยนี่ เอมิลี่เป็นชื่อหนึ่งในเครื่องดื่มของเขาด้วยนะคะนี่ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นของที่ระลึกเนาะซื้อเก็บกลับบ้านกันได้นะคะ อุ้ยชอบวันนี้มากเลย เขินแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย เสื้อกระเป๋า is a wrap เลิกกองแล้วค่ะ รู้สึกแบบว่างานเสร็จแล้ว กลับบ้านได้ ตอนนี้ในคาเฟ่ไม่มีคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอดแมสเนาะเพื่อจะได้ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ เคล็ดลับส่วนตัวนะ ข้างไหนที่แบบหันเข้ากล้องอะค่ะ ก็จะเปิดผมด้านนั้นหรือทัดหูด้านนั้น เห็นคอเห็นไหล่อะไรเงี้ย จะได้ดูแบบสรีระเราสวยขึ้นนะคะ น้ำได้แล้วค่ะ ไปเอาน้ำกัน นี่ น่ากินมาก สั่งถูกอันเลยนะเนี่ย เพราะว่าจะถ่ายรูปสวยสีสันสดใสมาก ขออนุญาตถอดแมสชิมนะคะ สดชื่นมาก เดี๋ยวออกไปตรงนอกระเบียงกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแก้วน้ำสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายรูป product ด้วย ไป ออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะ ก็ไม่มีคนอยู่เยอะเนอะออมขออนุญาตถอดแมสแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายเครื่องดื่มยังไงให้แบบภาพสวยสดใสอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ปกติออมก็จะใช้เป็นกล้องถ่ายรูปนะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูมุมก่อน แสงข้างนอกอ่ะค่อนข้างแบบสวยอยู่แล้ว เพราะว่ามีแดดเข้ามาแบบสว่างนะคะ เวลาถ่ายรูปเราก็จะหันโลโก้ร้านออกมานะคะ เผื่อแบบเวลาลงรูปจะได้แท็กร้านให้เขาด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราเล็งแล้วมันดูจากภาพเนี่ยมันค่อนข้างมืดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวออกมาปรับแสงขึ้นมา นี่ ภาพก็จะดูสดใสแล้วก็จะเห็น detail ของเครื่องดื่มส่วนผสม โฟกัสที่ชื่อแบรนด์เลย ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ใครถนัดยังไงหรือว่าชอบมุมแนวไหนภาพยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามถนัดได้เลยค่ะ อ่ะไหนๆวันนี้ออมก็มาแชร์เทคนิคการถ่ายรูปคาเฟ่ของออมแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมี product ตัวหนึ่งนะคะ มาลองถ่ายกันว่าออมมีวิธีถ่าย product ยังไงเวลาแบบรีวิวสินค้า เวลาทำงานนู่นนี่ต่างๆนะคะ อย่างวันนี้นะคะออมได้เป็นของ Royal Beauty มานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วก็เป็นเซรั่มนะคะ เราก็ต้องดูก่อนเลยว่าสินค้าที่เราได้มาสีอะไร แล้วเราจะหันมุมภาพไปทางไหน เราก็พยายามเลือกสีนั้นให้มันมีความคุมโทนนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของออมนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เนี่ยอะอย่างตรงนี้นะ เราหันไปเจอแก้วน้ำเราเนี่ยที่เราเพิ่งสั่งมาเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมีความส้มๆนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งของการถ่าย product นะคะ คือถ้ามันเป็นซองแบบนี้มันจะเกิด reflect ได้ง่าย เราต้องคอยหันให้มันกระทบแดดน้อยที่สุด เพราะไม่งั้นอะ detail หน้าซองเขาอะมันจะหายไปบางส่วนนะคะ อย่างหนึ่งนะคะออมอยากจะแนะนำก็คือเราต้องดูด้วยว่า product เราอะเป็นอะไร มีสรรพคุณด้านไหนอย่างตัวกันแดดเนี้ย ถ้าเราไปเล่นกับความเป็นแดดได้ ยืนถ่ายรูปรีวิวตัวเองกลางแดดได้อะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนช่วยนำเสนอส่งเสริมสรรพคุณของตัว product ได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ Special อี พี กับออมวันนี้นะคะ เป็น One Day with ออมจริงๆนะคะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามออมได้ที่ FINFINChannel นะคะ ออมจะมีอะไรมาทำสนุกๆอีกเยอะเลยค่ะ ใครที่อยากติดตามโซเชียลช่องทางส่วนตัวของออมนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี นะคะ ชื่อว่า Always Aom ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ